ดวงชะตาระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องทุกท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ อาจารย์จะให้ทุกท่านเลือกไพ่มา1กองด้วยกันจาก3กองนะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3มาดูกันว่าภาพรวมที่ท่านจะต้องเจอนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่เลือกไพ่กองที่1ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ท่านจะต้องเจอกับหลายเรื่องหลายอย่าง อาจจะเป็นปัญหาให้ท่านต้องไปแก้ไขจัดการ หรือมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาให้ท่านต้องทำด้วย หรือเป็นงานที่ ต้องทำเองพึ่งพาใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ยต้องยึดหลักว่าตนเป็นที่พึ่งของตนดีที่สุดนะคะสำหรับในเรื่องรายรับที่เข้ามาในช่วงนี้อาจารย์มองว่ายังมีไพ่เหรียญประกบตัวท่านอยู่ถือว่าในเรื่องรายได้ยังคงเข้ามาดี จากความรู้ความสามารถจากฝีมือของท่านล้วนๆด้วย และยิ่งท่านใดที่ทำการค้าการขายธุรกิจนะคะ ท่านจะเจอคู่แข่งหรือถูกตัดราคา ถูกแข่งขันทางด้านราคากันเกิดขึ้น หรือต้องมีการจัดโปรโมชั่นกันเกิดขึ้น จะทำให้ท่านขายง่าย ขายคล่อง ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างจะเรื่องมาก เรื่องเยอะ อาจจะมีการปะทะกันกับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ด้วยเพราะไพ่ตัวท่านเองขึ้นมาเป็นไพ่5ดาบด้วยกันนะคะ5ดาบคือการที่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อน การปะทะกับคนรอบข้างด้วย และที่สำคัญคือสำหรับทางด้านพ่อค้าแม่ค้านะคะ ในช่วงนี้ถ้าท่านจะส่งของท่านก็ต้องดูให้ดีนะ ต้องมีเขาเรียกว่ามีหลักฐานในการที่จะส่งของหรือให้ลูกค้าถ่ายรูปนะคะ อัดวิดีโอมาให้ดูในการเคลมสินค้าด้วย และที่สำคัญในช่วงนี้หากท่านต้องทำอะไรร่วมกับคนอื่น หรือว่าต้องร่วมหุ้นส่วนกับใครระมัดระวังข้อตกลงสัญญาต่างๆให้ดี และในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่าย เพราะมีไพ่เดวิลขึ้นมาทำให้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง ถูกหวังผลประโยชน์ ถูกเอาเปรียบได้ด้วยนะคะ ทางด้านความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ถือว่าคนที่มีคู่เนี่ย ความรักเข้ามาคู่ครองของท่านค่อนข้างดีให้การช่วยเหลือท่านสำหรับคนโสดอาจารย์ยังไม่แนะนำนะ ให้มีคู่ในช่วงนี้หรือว่าคนที่ท่านคบอยู่อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่บอกเราไม่หมดนะคะอาจจะเป็นการแอบคบกันก็ได้ หรือว่าเป็นการลุ่มหลงกันเป็นพักๆก็ได้ และในช่วงนี้บางท่านอาจจะเจอสภาวะถูกกดดัน ถูกบูลลี่ ถูกนินทา ถูกใส่ร้ายใส่ความเกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้หรือว่าแสดงผลงานไปแล้ว ไม่ได้เป็นที่ยอมรับเกิดขึ้น หรือถูกตำหนิ ถูกตีกลับมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากๆด้วยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่1นี้นะคะและในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะตกในตำแหน่งของการที่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกหวังผลประโยชน์ไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรต้องทำให้อย่างถูกต้องอย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยท่านจะเสียเงินนะคะถูกปรับหรือว่าเสียเงินก้อนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะขอให้ท่านเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นพอเนาะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นี้นะดูเหมือนว่าทิศทางจะไปในทางที่ดีขึ้นนะท่านจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นจากสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำด้วยนะคะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมจากธุรกิจที่ท่านทำมีการขยับขยายสาขาเกิดขึ้นหรือมีการทำอะไรร่วมกับคนรักคู่ครองเกิดขึ้นก็ได้และในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภนะคะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็เกิดขึ้นด้วยนะและมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัวอาจจะมีการมั่นหมายมีการแต่งงานมีการจดทะเบียนหรือว่ามีบุตรบริวารเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยและในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานก็จะมีงานใหญ่เข้ามาหรือว่าเป็นงานที่ท่านต้องเข้าไปจัดการหรือว่าเป็นการทำงานอยู่ภายใต้เจ้านายเป็นผู้หญิงเข้ามามีบทบาทกับท่านในช่วงนี้หรือลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นลูกค้าที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างมากและเป็นลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กๆเข้ามาด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่สำคัญคือในช่วงนี้ชะตาชีวิตของท่านค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วนะแต่ถ้าท่านใดต้องทำงานร่วมกับคนอื่นหรือมีการร่วมหุ้นส่วนกันเกิดขึ้นก็ต้องดูข้อตกลงสัญญากันให้ดีเพราะมีสิทธิ์จะเจอการถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นหรือมีบางเรื่องที่บอกเราไม่หมดนะคะส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบริวารของท่านจะสร้างเรื่องเกิดขึ้นหรือทำอะไรผิดพลาดไปแล้วไม่ได้บอกท่านเกิดขึ้นก็ได้นะคะและในช่วงนี้เนื่องจากมีไพ่เมจิเชียนขึ้นมามีไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมามีไพ่ของกกล้อมหาสมบัติขึ้นมาแสดงว่า ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากสตรีเพศสำหรับผู้ชายก็อาจจะมีนารีอุปถัมภ์เกิดขึ้นสำหรับผู้หญิงก็อาจจะได้มีการได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าจะมีความรักนะคะเข้ามาแน่นอนนะอาจจะเป็นการคบเด็กนะคะถ้าเป็น คนที่แบบว่าชอบวัยรุ่นน่ะอาจจะมีเด็กมีคนอายุต่างวัยเข้ามาหาท่านก็ได้นะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอาจารย์ดูแล้วนะคะความรักก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจารย์ก็ได้เตือนไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่2นี้นะคะถือว่าชีวิตของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่นะคะกองที่3เนี่ยดูเหมือนว่าท่านจะอยู่ในสภาวะเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจ กดดันหรือไม่ได้ดั่งใจเข้ามาด้วยนะคะมีเรื่องที่ทำให้ท่านรู้สึกเหมือนกับท้อแท้เหนื่อยใจหรือว่าสภาวะแวดล้อมของท่านเนี่ยเหมือนกับตึงเครียดบางท่านก็อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานอยากจะออกจากจุดที่อยู่เดิมๆด้วยและที่สำคัญคือก็จะมีเรื่องงานเร่งงานด่วนงานต้องจัดการปัญหาเข้ามามีปัญหาถาโถมเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกต้องคอยแก้ไขจัดการอยู่คนเดียวแต่ที่สำคัญคือในเรื่องดีนะคะปัญหาที่เรื้อรังมานานนะคะจะได้รับการแก้ไขหรือว่าจะจบลงด้วยนะหรือว่าบางท่านก็มีเรื่องเสียใจมีเรื่องที่ต้องแบบ ต้องกดดันหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะที่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่า ถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังกันเกิดขึ้นหรือข้อตกลงต่างๆไม่เคลียร์แต่ที่สำคัญในช่วงนี้คนที่เลือกกองที่3เนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่ท่านไม่สามารถจะจัดการได้ต้องไปพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นหรือต้องมีการไปหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ด้วยแต่ในด้านดีนะคะคือท่านที่ทำงานทางด้านเกี่ยวกับต่างประเทศงานทหารตำรวจราชการงานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหางานที่ประจรลงเท้านะงานที่เกี่ยวกับประกันต่างๆพวกนี้นะคะถือว่าภาพรวมของคนที่เลือกไพ่กองนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีปัญหาต่างๆจะไม่ค่อยเจอมากนักนะคะถือว่าชีวิตก้าวหน้าและมีโอกาสได้รับเงินเข้ามามีรายได้ที่ดีเข้ามาด้วยแต่ท่านใดไม่ได้ทำงานที่อาจารย์บอกเนี่ยอาจจะเหนื่อยใจหน่อยรายรับไม่ได้ดังที่ต้องการหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยอดขายดีแต่พอมาณปัจจุบันและเนี้ยนะคะอาจจะยอดขายตกลงหรือว่าลูกค้าเรื่องมากนะหรือต้องมีการจัดโปรโมชั่นกันเกิดขึ้นก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยท่านก็ต้องใช้กลยุทธ์ทางการตลาดเข้ามาจะต้องพึ่งพาสื่อโซเชียลออนไลน์กันเกิดขึ้นหรือต้องมีการทำ Delivery เกิดขึ้นจะทำให้ท่านมียอดขายเข้ามาด้วยสำหรับในเรื่องความรักคนโสดเนี่ยอาจารย์มองว่าความรักคนโสดยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนะคะในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นหรือคู่ครองคนรักของท่านอาจจะอยู่ในสภาวะที่เจ็บป่วยง่ายหรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือว่ามีการเดินทางไปต่างประเทศเกิดขึ้นก็ได้แต่ในภาพรวมที่ดีคือคนที่เลือกไพ่กองที่3นี้นะคะจะมีคนคอยให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูท่านโดยเฉพาะสตรีเพศหรือมีการอาจจะได้เงินนะคะมรดกอาจจะได้เงินเก่าเงินตกเบิกเงินค้างจ่ายเกิดขึ้นหรือเป็นเงินก้อนเกิดขึ้นหรือเงินประกันเข้ามาก็ได้หรือในมุมกลับกันท่านอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือหมดเงินไปกับการทำประกันก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่3นี้นะคะควรจะเสริมดวงโดยการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตาย เพราะมีไพ่เดทเข้ามาและมีไพ่ของ10ดาบเข้ามาด้วยแบบนี้นะคะและมีไพ่เหรียญเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านควรจะไปเสริมดวงด้วยการทำบุญอย่างที่อาจารย์บอกนะคะจะทำให้เปิดดวงท่านให้มีเงินมีทองไหลเข้ามาเทเข้ามาและที่สำคัญควรไปไหว้เสริมดวงกับเทพสตรีนาลีนะคะเช่นพระแม่กวนอิมพระแม่อุมาเทวีก็ได้ก็จะเป็นการเสริมดวงกับท่านมีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยและนี่ก็คือภาพรวมนะคะของดวงชะตาของท่านที่เลือกทั้งหมด3กองด้วยกันระหว่างครึ่งเดือนหลังนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ